ข้อ สี่สิบสาม ใบชาห่อหนึ่ง มีพื้นที่หน้าตัด เจ็ดสิบห้า ตารางเซนติเมตร ยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ถ้ามีใบชาอยู่ สองจุดศูนย์สี่ ลูกบาศก์เมตร จะบรรจุได้กี่ห่อ ข้อ หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ห่อ ข้อ สอง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ห่อ ข้อ สาม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ห่อ ข้อ สี่ สามพันสี่ร้อยยี่สิบหก ห่อ มา เขาถามว่าถ้าเรามีใบชาอยู่เท่านี้ จะสามารถบรรจุได้กี่ห่อ ถูกไหมอ่ะ เรามาเริ่มกันเลย ก่อนที่จะทำโจทย์ข้อนี้นิดนึง พี่ให้น้องสังเกตว่าข้อนี้มีข้อควรระวังที่ตรงไหนเอ่ย คิดสิ ข้อนี้มีตรงไหนที่ควรระวัง หน่วยถูกไหมอ่ะ ถูกต้องเลย เพราะว่าอะไรเอ่ย เขาให้ตรงนี้เป็นเซน เป็นตารางเซน เฮ้ย แต่สุดท้ายดันมีชาเป็นลูกบาศก์เมตรว่ะ สงสัยหรือเปล่า ถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าน้องรู้ข้อนี้น้องก็ต้องรู้ว่า พี่วาดรูปใบชาขึ้นมาก่อน อ้อ ก่อนที่พี่จะไปหาปริมาตรของใบชา พี่ถามว่าถ้า หนึ่งลูกบาศก์ เมตรเนี่ย มีค่าเท่ากับกี่ลูกบาศก์เซน มีใครรู้บ้าง หนึ่งลูกบาศก์เมตรมีค่าเท่ากับ ใช่ หนึ่งลูกบาศก์มีลูกบาศก์เมตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตร หรือมีค่าเท่ากับ สิบกำลังหกลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกปะ เพราะฉะนั้น ถ้าข้อเนี้ย น้องมีใบชา อยู่ สองจุดศูนย์สี่ ลูกบาศก์เมตร จะทำให้เป็นลูกบาศก์เซนก็ต้องคูณด้วย สิบกำลัง หก นั่นเองถูกปะ ซึ่งพอคูณแล้วก็ได้เป็น สอง ล้อ สองล้าน สี่หมื่น ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเอง อ่ะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เรารู้แล้วว่า อ๋อ เรามีใบชา สองล้านสี่หมื่นลูกบาศก์เซนนะ อ่ะ ดาวไว้เลย พอรู้อย่างนี้แล้วทำไงนะ รู้อย่างนี้ปุ๊บ เราก็มาหาว่า เฮ้ย แล้วใบชาหนึ่งห่อมีปริมาตรเท่าไหร่ แล้วเราค่อยเอาปริมาตรหนึ่งห่อไปหารด้วยปริมาตรชาทั้งหมดก็จะได้ว่า เฮ้ย มันมีกี่ห่อกันแน่ถูกปะ เริ่มเลย เขาบอกว่าใบชา เป็นอย่างนี้แล้วกัน ทำไงให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมดีอะอ่ะ พื้นที่เป็นอย่างนี้ถูกปะอ่ะ ประ เขาดันบอกว่า เฮ้ย พื้นที่หน้าตัดของมันอะเป็น เจ็ดสิบห้า ตารางเซนติเมตร แต่ความยาวตรงเนี้ยของมันเป็น ยี่สิบ เซนติเมตร หมายความว่ายังไง พื้นที่หรือปริมาตร ปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานถูกปะ คูณด้วยความสูง อันนี้คือปริมาตรของใบชา ในหนึ่งกล่อง เพราะฉะนั้นเราก็หาเลยว่า หนึ่งกล่องของใบชาเนี่ยนะ มีปริมาตรคือพื้นที่ฐานที่เขาบอกมาแล้วว่าคือเจ็ดสิบห้าถูกปะ คูณด้วยความสูงก็คือยี่สิบ เจ็ดสิบห้าคูณยี่สิบได้ หนึ่งพันห้าร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกไหม เพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากรู้ว่าจะบรรจุได้กี่ห่อ พี่ก็ต้องเอาปริมาตรชาทั้งหมด ปริมาตรชา ทั้งหมด ส่วนด้วยอะไรนะ ส่วนด้วยปริมาตรพี่แทนเป็นตัว V แล้วกันจะได้ไม่ต้องเขียนนาน ชาหนึ่งห่อ ซึ่งปริมาตรชาทั้งหมดหารด้วยปริมาตรชาหนึ่งห่อคือ สองล้าน สี่หมื่น ที่เราหาได้ตะกี้ถูกไหม หารด้วยหนึ่งห่อมี หนึ่งพันห้าร้อย หารกันสิ จะได้กี่ห่อเอ่ย เอาอะไรตัดกันได้บ้างเนี่ย เอา ศูนย์ศูนย์ถูกไหม ศูนย์ศูนย์ ก็จะเหลือ สองหมื่นสี่ร้อย หารด้วยสิบห้า ตั้งหารทดเลขข้างนอกสิ จะได้ไม่เป็นการเปลืองพื้นที่แล้วงง สองหมื่น สี่ร้อย หารด้วยสิบห้าเท่าไหร่เอ่ย สิบห้า หนึ่ง สิบห้า เหลือเศษห้า ใส่สี่ สิบห้า สาม สี่สิบห้า เหลือเศษ เก้า ถูกปะ ใส่ศูนย์ สิบห้า อะไรได้เก้าสิบเอ่ย สิบห้า หก เก้าสิบ แล้วก็เหลือศูนย์อีกตัวหนึ่งก็จะว่า อ๋อ มันบรรจุใบชาได้ทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น เอ้ย หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ห่อถูกปะ ซึ่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ห่อตรงกับข้อ หนึ่ง สรุปจากข้อนี้เขาอะต้องการ concept คือว่าน้องจะต้องรู้ว่าปริมาตรชาทั้งหมดมีเท่าไหร่ ปริมาตรชาหนึ่งห่อมีเท่าไหร่ เมื่อเรารู้ปริมาตรทั้งหมด หารด้วยปริมาตรชาหนึ่งห่อก็จะได้จำนวนห่อออกมานั่นเอง แต่สิ่งที่ควรระวังสำหรับข้อนี้คืออะไรนะ ที่เตือนแต่แรกเลย จะต้องรู้ว่ามันคนละหน่วยกัน จะต้องแปลงลูกบาศก์เมตรให้กลายเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรก่อน ซึ่งน้องต้องรู้ว่า หนึ่งลูกบาศก์เมตรมีค่าเท่ากับหนึ่งล้านลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ปะฉะนั้นเมื่อน้องคิดได้อย่างนี้แล้วน้องก็จะได้คำตอบคือข้อหนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห่อค่ะ